ยินดีต้อนรับสู่ระบบ POS ASSA สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการใช้งานหน้า Customer Level Customer Level อยู่ที่ Data Customer Customer Level ส่วนบนจะเป็นตัวกรองในการค้นหา จะมีการค้นหาด้วย Customer Level และสถานะ และปุ่มค้นหา ส่วนด้านล่างจะเป็นเครื่องมือในการใช้งาน จะมีเพิ่มสำหรับเพิ่ม Customer Level แก้ไขสำหรับแก้ไข Customer Level ลบสำหรับลบ Customer Level เมื่อกดปุ่มเพิ่มจะมีหน้าต่างเพิ่มระดับสมาชิกขึ้นมา ส่วนล่างปุ่ม Save ไว้สำหรับการบันทึก Cancel ไว้สำหรับการยกเลิก Level ไอ ดี เป็นแบบ Auto Customer Level กรอกชื่อ Level เลือกราคาขายที่ต้องการ สถานะ ถ้ามีการติ๊กจะเป็นการปิดใช้งาน กดบันทึก เมื่อบันทึกสำเร็จข้อมูลจะถูกบันทึกไปยังตาราง ปุ่มแก้ไขเลือกระดับราคาที่ต้องการแก้ไข กดแก้ไข จะมีหน้าต่างแก้ไขระดับสมาชิกขึ้นมา สามารถแก้ไขชื่อเลเวล ราคาขาย เครดิต และส่วนลดได้ เมื่อบันทึกสำเร็จ ข้อมูลในตารางจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ปุ่มลบ เลือก Customer Level ที่ต้องการลบ กดลบ ลบจะเป็นการปิดใช้งาน บันทึกสำเร็จ ข้อมูลที่ลบจะไปอยู่ที่ไม่ใช้แล้ว สำหรับคลิปวิดีโอการใช้หน้า Customer Level ก็จบลงแล้วครับ ขอขอบคุณครับ